บัดนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ แปดสิบห้า ข้าพเจ้านายมารุต แสนสุข ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นัมสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพพุตโต คุเนหิทะละมาโน ทานิปารมีหิจะทิสติ ยาวะชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิ รัตนัตตยังธัมมังจารามิโสทินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัคขโมคทัง สักเคกาเมจรูเปกิริสิขละตะเตจันตริเควิมาเน ทีเปรัตเทจะคาเมตลุวนะขหะเนเคหะวัตุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชละทละวิสเมยัคขคันทัพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโลอะยัมภทันตา ธัมมสวนกาโลอะยัมภทันตา ธัมมสวนกาโลอะยัมภทัน ตา บทที่สี่ บทสวดปุพพาภคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตสรีรจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตสุสีลทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนัตยวหังสัมมาสโมสริตวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยญาณอัญโยญาณยุตตะคุณโยขวสัพปวัตตังอสุมิตยัมหิปิตเถวะยถาติทันเทเอกังวินาตทิตะเลสะมะสัมภเวนะโลเกกทาจิจะจิเรนจะปาตุภูตังคัมภีรยาวิสยังอติทุตถสัทถังวินยูหิปันทิตะชเนหิวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิกถันจุปรัพพนียังเกสันจิสุทธุวิธิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปัสสตังมนสิสุทธปสาทฐานังปุญญติกานะ มะสมุตตะมะปุณภูมังทุกขาปะมุจจะนะมุขสรนังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานสัจฉิกิริยา สัจฉิกิริยายุปนิสยถังสัมมากิเลสมะระโสธนะสิทธิยาจะ สาธุหิอัฏฐกุสเลหุปเสวนียังปาเนหิจาปิสรนังคมณียะเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตามหะรัตตินทิวังคณเนสุนมัสสมานาปูเชมะจาปิสัสตังสุปสันนจิตตาตัทานุปาริจริยาสทารตาจะ ปุญเยนะตัถะสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหตุโยเจทะธัมมวินยัมหิปมาณภูโตโลกุตลาภิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปนิสยจยายะอายัมปิโหตุวัตถุตะเยปริจิโตสุปสาทกาโล บทที่แปดนมการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหามลาปกัตโทสมังวพุทโธสุขโตวิมุตโตโมลัสสะปาสาวินโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวลันตังศิรสานามามิโลกัสสนาทันจะวินายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธัมมัทลัสสธาลีสาตาวโหสันติกโลสุจินโน ธัมมังวลันตังศิลสานามามิโมหปทาลังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสปาปุปกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวาขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวลันตังศิลสานามามิพุทธานุพุทธังสมสีรทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ บทที่เก้าบทสวดนะโมการอัฏฐกคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธัมมัสสะสวากขาตัสเสวเตนิทะนะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตยารัตถสะรัตนัตตยัสสะสาธุกังนะโมโอมกาติตาสตาสวัตถุตยัสสปินะโมกาลปภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัทวา นะโมกาลานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทานะโมกาลัสสเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชะวา บทที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหัตตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อัฏโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหัตตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยานุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยมาติ อัตโขตาเทวตา อัตโขตาเทวตาเสยยถาปินามะพลวาปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังปัสสาเลยะปัสสาริตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมัสสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกัมมกังสุสารทีวเนตานิขเหตวาอินทิยานิรคันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปะลีคังอินทขีลังโอหะจมะเมชาเตจรันติสุทธาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนเตขมิสันติ อปายภูมิงปหายมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทัสสาทุกังมนสิกโลถะสะทะภาสิสามีติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุษย์กัสสามิยัตถภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิลิคัพพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมหังสาพิสัมพุโน โอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาภโยปัญสปัญจสเตยัตตวาวเนกาปิละวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปปะกัมมลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุละหุยานังอมนุสสานัทัสนังอเปเกสตมัทธคุงสหัสสังอะทะสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานามัทธสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสภาอุตาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปปโสสัตตสหัสสาวายคาภุมากาปิละวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมวตายาคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายาคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสละสสหัสสายาคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายาคานานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโลราชาไขโกเวปุลสนิเวสนังพุโยนังสัตตสหัสสังยาคานังปยิรูปาสติกุมพิโลราชาไขโกโสปาคสมิติงวนังปุริมันจติสังราชาทัตตลัทโทปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตตรัญจทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยัคขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตตลัทโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัตถละมานาอัฏฐังสุวเนกาปิละวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสทามายากุเกนทุวิเกนทุวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกามเสโทจะกินุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโคเจวติมพลูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชภิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาถาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตถกากัมพลาสตลาอาคูปายาคาสหญาติภิยามุนาทัตตลัทธาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโณ มหานาโค โสปาคะ สมิติง วนัง เยนาคะราเช สหสาหรันติ ทิพาทิชาปะขิวิสุทธจักขุเวหายสาเตวนมัจจปัตตา จิตราสุปันนา อิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานมาสิ สุปันนโตเขมมะกัสสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหายันตา นาคาสุปันนาสารนมะกังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมูจีสหะสตัญจะพลิปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาพลิงเสนังลาหุพัทธมุปาขมุงสัมโยธานิพัทธันเตภิกขุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกมงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหาลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขัตตานิปุรกิตวาอาคูมันทวลาหกาวสุนังวาสโวเสฏโฐสักโกปะคะปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อะถาคูสหภูเทวาชลมะขิสิขาลิวะอริทกาจะโลชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยะลุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาขิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากะรุมหาอนุลาอาคูเวคนัสสาสหะโอทาตะไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสถามัตตาหารคชามิสกาจยสัสสิโน ฐานะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจยสัสสิโนสัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจอาสวา นิมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนานาตวนิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสะทิสาสหะปวุฒชาติมัคคิลังโอคตินนมนาสวังทักเขโมคตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมาโลติโสจะโสปาคสมิติงวนังสหัสพัมมโลกานังมหาพัมมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสถะอิสราอาคูปัจเจกวัสวัติโนเตสัญจะมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเกมารเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอถะคันหัตถพันธะทะราเคนะพันธมัตุโวสมันตาปริวาเลถะมาโวมุนจิตถะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตละมาหัจจะสลังกตวานเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคฐานะยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอัสยังวเส ตัญจะสพังอภิญญายะววกิตวานจักขุมาตโตอมตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาลเสนาอภิ อภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปะกมุลุงสุตวาพุทธศาสนัง วีตลาเคหิปักกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุง สัพเพวิชิตสังขมาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติบทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจกตปุญญาตาอัตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสัจจันจะสิปัญจะวินโยจะสุสิขิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตทารัสสังคโหอนากุลาจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตกานันจะสังคโหอนวัจจานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามัจจปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุถีจะกตัญญุตากาเลนะธัมมสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวจัสสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพัมมจริยันจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยสนกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกัตตวานะสัพพัทธมะปราชิตาสัพพัทธโสถิงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ บทที่สิบสองบทสวดรัตนปริตยังกินจิวิตังอิทวาหุลังวาสเกสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสมังอัติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิลาคังอมตังปณีตังยทัชคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโทปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธาจัตตาริเอตานิยุคณิโหติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกา เอเตสุทินนานิมหัพพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะนิกามิโนโคตมสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะลัทธามุทานิพุติงพุญชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนะวังนาทิสัมภวังวิรัตตะจิตตายติเกภวัสมิงเตขีนพีชาอวิรุณหิฉันทานิพพันติทีลายถายัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ บทที่ สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสวรรค อัตตาหะเวชิตังเสยโยยาจายังออิตราปชาอัตตทันตัสสะโปสัสสะนิจจังสัญญตจาริโน เนวเทโวนะคันทัพโพนะมาโลสหพัมมุนาชิตังอปชิตังกยิลาตถารูปัสสะชันตุโน บทที่ สิบสี่ บทสวดเกตปุตตสูตรภาสิตะมิทังเตนะภควตาชานตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถตุมเหมาอนุสเวนะมาปรัมมปรายมาอิติกิรายมาปิตกสัมปทานเนนะมาตักกเหตุมานยคะเหนะมาอาการปริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานะขันติยามาภัพพรูปตายมาสมโนโนครุยถาตุมเมเหอัตตนาวชาเนยถะอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาสาวัชชาอิเมธัมมาวินยูครหิตาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาอหิตายะทุกขายสังวัตตันติอัฏฐตุมเมเหปัจฉเหยยถะยถาตุมเหอัตตนาวชาเนยถะอิเมธัมมากุศลา อิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวินยูปสัทธาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุมเมเหอุปสัมปัชชวิหเรยาธาติ บทที่ สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปนียติชีวิตมัปปมายุงชลูปนีตัสสะนสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนปุญญานิกยิราธสุขาวหานิอุปนียติชีวิตมัปปมายังชลูปนีตัสสะนสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนโลกามิสังปัจเหสันติเปโขยะถะ โยทะกายเยนะสังยโมวาจายะอุทเจตสาตังตัสสเปตัสสะสุขายโหติยังชีวมาโนปะกโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคัจฉติธัมมจารีสัพเพสังขาราสังขาราอนิจจติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสมโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสมโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสมโควิสุทธิยา บทที่ สิบหก บทสวดอปันนกชาดกอปันนกัฏฐานเมเกทุติยังอาหุตักกิกาเอตทัญญายเมธาวีตังคันเหยอปันนกังพหุงเวสรนังยันติปัปพตาปัปพตานิวนานิจะอารามรุกขเจตยานิมนุสสาพยตัชชิตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคัมมสัพพทุกขาปมุจจติโยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสรนังคโตจตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสัจจะอติกมังอริยันจะอัตถังคิกังทุกขูปสมคามินังเอตังโขสรนังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมาคัมมสัพพทุกขาปมุจจติ บทที่ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานะวาคะเมยะนะปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทัตติตัมปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปังตังวิทธามนุพลูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่งอนแงนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเฉวกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตังตังเวภัทเทกะละโตติสันโตอาจิกขเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้าน ทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่ สิบแปด บทสวดพิณหปัจจเวกขณปาฐะแปล ชราธัมโมหิชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสทายาโทภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจจเวขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด บทที่ สิบแปด บทที่ สิบเก้า บทสวดเทวตาอุโยชนคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังททันตุสัทธายะสีลังราคันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส บทที่ ยี่สิบ บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา หันธรรมยังปัตติทานคาถาโย ภนามเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสทิงกโลนเตทวิหารมันทะเล เทลาจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สาลามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิขมาจะอิสลา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชะลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธรรมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขัสสกโลนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทลาจะปุคลา สังโฆโหตุสมังโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหระคตุสัทธโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต บทที่ ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปัตติทานคาถาแปล หันธรรมยังปัตติทานคาถาโยพันนามเส ปุญญาสิทานิกตัสสะยานัญญานิกตานิเม เตสัญจะภาคิโนโหตุสัตตานันตาปนามกา เยปิยาคุณวันตาไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจาปยทิฏฐาวาอัญเยมัชฌตเวริโน สัตตาติฏฐันติโลกัสมิงเตภูมาจตุโยนิกา ปัจเจกจตุโวกาลาสังสลันตาภวาภเว ยาตังเยปฏิทานาเมอนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนัปปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนะเหตุนาสเพสตตาสทาโหนตุอเวลาสุขชีวิโน เขมัปปะทันจะปะโปนตุเตสาสาสิชตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้า และขันธ์หนึ่ง และขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกิ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลาย อันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราบภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละเทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน